You alright?
Yes, thank you. Are you?
I'm fine, thank you. ไปหาซื้อไอ้นี่ก่อนเพื่อนๆ ที่ใส่ อันนี้ถูกหมดนะ1 ปอนด์2 ปอนด์ประมาณนี้เพื่อนๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็ อากาศดีมากจ้ะ ในตัวเมืองที่จอยอยู่ก็จะ เงียบๆประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็ 11 โมงเช้าจ้ะ หรือ 5 โมงเช้าบ้านเราเนาะ แฟนจอยก็ทำงานแถวเนี้ย ไม่รู้เช็ดแถวไหนก็ไม่รู้เพื่อนๆ กระจก ไม่ได้ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแอปเปิลจ้ะ ต้นแอปเปิล อันนี้เขาปลูกนะเพื่อนๆนะ ไม่เก็บของเขานะ แต่จะพามาดูเฉยๆจ้ะ นี่ ไม่รู้พันธุ์อะไรเพื่อนๆ ดกมาก อันนี้เขาปลูกเห็นมันร่วงไหมเนี่ย ร่วงทิ้งเยอะเลยจ้ะ นี่ ลูกเขาก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ อันนี้เน่า อันนี้เน่านะเพื่อนๆนะ อันนี้เน่า ดกจ้ะ ไม่รู้พันธุ์อะไร เราไม่ค่อยเก็บกันหรอกเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมเนาะ ลูกโตๆเลยจ้ะ นะ ก็ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดู ว่ามันดกขนาดไหน ต้นเล็กๆ อย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย ดกมาก เนี่ยจ้ะ เขาปลูกจ้ะ นะ ข้างรั้วเนี่ยจ้ะ ข้างลานจอดรถนี่แหละ ต้นเล็กๆจ้ะนะ แต่ดกไม่ได้เก็บนะเพื่อนๆนะ ไปกลับบ้านกันจ้ะ ลมเย็นมากเลยเพื่อน อันนี้ก็เป็นผับมาได้เพื่อนๆนะ เป็นผับจ้ะ คนเขาก็จะมาดื่มกันที่นี่แหละจ้ะ สังสรรค์กันนะ ร้านข้างหน้าก็ร้านขายเนื้อจ้ะนะ ของเพื่อนแอนดี้จ้ะนะ ชื่อแอนดี้เหมือนกัน นะร้านขายเนื้อสดจ้ะ 5 โมงเช้าก็จะประมาณนี้แหละจ้ะนะ เงียบสงบจ้ะเพื่อนๆ ใบไม้ก็เริ่มร่วงเห็นไหม รอข้ามถนนจ้ะ รอให้เป็นสีเขียวเป็นสีเขียวข้ามได้ แอนดี้ก็ทำงานแถวๆนี้แหละค่ะ ก็เช็ดกระจกเนาะ แฟนจอยเป็นพนักงานเช็ดกระจก แต่ว่าทำเป็นธุรกิจส่วนตัวจ้ะ ไม่ได้ไปเป็นลูกจ้างใครเนาะ ร้านขายที่นอนจ้ะเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ก็ร้านซ่อมรถนะเพื่อนๆ แล้วก็พวกที่ว่าบริษัทแท็กซี่จ้ะนะ แถวนี้ อันนี้จอยกำลังเดินกลับบ้านนะเพื่อนๆด้านหลัง เดินลัดลงมาทางนี้จ้ะนะ เพราะว่าถ้าเดินตามถนนนะ รถมันเยอะเพื่อนๆคนเยอะ นะเดินลัดมาทางนี้เอาจ้ะนะจอยก็จะออกไปทางไอ้นี่ ทางโบสถ์ก็ได้ หรือไม่ก็ทางซอยเนี้ยเดี๋ยวพาขึ้น เนี่ยจ้ะในหมู่บ้านจอยก็ ประมาณนี้แหละจ้ะนะเงียบ สงบดี ไม่ คนไม่ค่อยเยอะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เยอะก็อยู่ในออฟฟิศกันหมดละนะ ทำงานทำการอยู่ในออฟฟิศกันหมด จอยก็เดินไปสวน อันนี้ก็กลับจากสวนละ จะกลับบ้าน จอยไม่เดินไปเข้าทางโบสถ์จอยจะขึ้นมาทางนี้เลย อะขึ้นไปทางเนี้ยมันจะเร็วเหมือนกัน อันนั้นก็เร็ว จอยจะไปแวะซื้อของมือสองไปหากระถาง หากระถางเล็กๆ ไปใส่ต้นบัวบกใบบัวบกกับเพื่อนๆนะ จ้ะ จอยก็จะมาสวน ช่วงนี้ไม่ได้มาทุกวันนะเพื่อนๆนะถ้ามาสวนเนี่ยจอยจะมา2 วันทีอย่างเงี้ย2-3 วันทีเพื่อนๆนะไม่มารดน้ำบ่อยจ้ะเพราะว่าผักจอยอะรดน้ำบ่อยไม่ได้ช่วงเนี้ย กลางคืนมันอากาศเย็นจ้ะนะเดี๋ยวรากผักมันจะเน่าตายจ้ะ รดอาทิตย์ละ2-3 วันรดทีอย่างเงี้ยจ้ะนะ นี่ทางนี้จอยจะเดินบ่อยจ้ะ หมู่บ้านจอยก็ชื่อหมู่บ้านทัดคัสเตอร์นะเพื่อนๆนะ ทัดคัสเตอร์ นะ บางคนก็เรียกเมืองบางคนก็เขาก็เรียกว่าหมู่บ้านนะ แล้วแต่คนถนัดเรียกแบบไหนก็เรียกไปจ้ะ จอยถนัดเรียกแบบนี้จอยก็จะเรียกแบบนี้แหละ จอยจะเข้าไปร้านขายของมือสองจ้ะ จะอยู่ข้างในนี้ร้านมือสอง You alright?
Yes, thank you. Are you?
I'm fine, thank you. ไปหาซื้อไอ้นี่ก่อนเพื่อนๆ ที่ใส่ อันนี้ถูกหมดนะ1 ปอนด์2 ปอนด์ประมาณนี้เพื่อนๆ ส่วนใหญ่ของในนี้จะเป็นของที่นำมาบริจาคให้ขายนะเพื่อนๆนะ เงินที่ขายได้เขาก็จะเอาไปให้กับมูลนิธิจ้ะเหมือนมูลนิธิเกี่ยวกับโรคมะเร็งมูลนิธิเกี่ยวกับเด็กกำพร้าแล้วก็มูลนิธิสัตว์จ้ะนะ ส่วนเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าส่วนใหญ่ก็คนนำมาบริจาคคือเขาไม่ใส่แล้วเพื่อนๆนะเขาโละทิ้งอะจ้ะแทนที่เราจะทิ้งถังขยะเราก็เอามาบริจาคกับ ร้านมือสองหรือเขาเรียก charity shop นะเพื่อนๆนะเขาก็จะเอามาเลือกว่าตัวไหนขายได้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะขายราคาไม่แพงจ้ะ ส่วนใหญ่ก็จะราคา1 ปอนด์2 ปอนด์นะสำหรับร้านที่จอยเข้าเนี่ยนะจะถูกมากจ้ะจะมีของใช้ในครัวเรือนมีหมอนมีทุกอย่างจ้ะแจ็คเก็ต นู่นแวะซื้อของเต็มเลยเพื่อนๆของมือสองจ้ะนะพวกเสื้อจุมปงจุมเปอร์พวกแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะ โอ้โหลม ขนซื้อของมาเยอะเลยจ้ะ มันตัวไม่แพงจ้ะ ตัวละประมาณ 45 บาทจ้ะนะ ถึงตัวละ 90 บาท 2 ปอนด์ก็ประมาณ 90 บาทนั่นแหละจ้ะนะ โทษทีเด้อ ลมแรงเพื่อนๆ วันนี้ร้อนแต่ว่ารู้สึกว่าลมจะแรงจ้ะ อันนี้ก็แอปเปิลจ้ะ เดี๋ยวจอยจะเก็บตรงนี้ไปจ้ะนะ มันคล้ายๆ แอปคับแอปเปิลจ้ะ ดกมากจ้ะนะ มันสูงเกินไป จอยไป ปล่อยเอาไม่ได้เพื่อนๆ ตกมามันช้ำ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย